สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาพูดถึง 7 สิ่งนะครับซึ่งเป็นข้อผิดพลาดนะครับที่คุณกำลังพยายามที่จะทำหรือบางคนทำแล้วนะครับเพื่อที่จะลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับแล้วเรามาเรียนรู้กันนะครับว่าวันนี้คุณทำผิดข้อไหนบ้างแล้วยังมีเวลาในการสามารถที่จะปรับตัวติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมทำคลินิกในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็เห็นคนไข้มีการปรับผิดมาตลอดนะครับคือคนยังมีความเชื่อข้อที่1ก็คือว่าการที่มีคอเลสเตอรอลสูงเพราะทานกุ้งหมึกหอยทานไข่แดงนะครับอันนี้เป็นความคิดที่เข้าใจผิดนะครับสิ่งหนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ก็คือว่าร่างกายเนี่ยมีการผลิตคอเลสเตอรอลภายในเซลล์ซึ่งส่วนใหญ่เซลล์เป็นตัวผลิตนะครับแล้วก็คุณจะได้บางส่วนจากอาหารแล้วแต่ว่าคุณทานเยอะทานน้อยอะไรแล้วแต่นะครับร่างกายจะมีการรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอลที่เรียกว่าคอเลสเตอรอล homeostasis อยู่นะครับแต่ในบางครั้งนะครับเวลาที่เราปล่อยให้ร่างกายผลิตคอเลสเตอรอลเองก็คือเราหลีกเลี่ยงกุ้งหมึกหอยนะครับปรากฏว่าร่างกายเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติในการสร้างมีความไวในการสร้างคอเลสเตอรอลร่างกายก็เลยผลิตคอเลสเตอรอลมากขึ้นนะครับซึ่งสังเกตเห็นจากการที่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็จะมีความผิดปกติเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทานไข่กุ้งหมึกหอยเราก็บางคนก็มีคอเลสเตอรอลที่สูงได้นะครับดังนั้นในทางกลับกันวิธีการแก้ไขครับต้องบอกว่าเราอย่าไปหลีกเลี่ยงคอเลสเตอรอลเลยครับเพราะงานวิจัยณปัจจุบันเนี่ยคอเลสเตอรอลไม่ใช่ตัวปัญหาหลักเพียงแต่ว่าอาหารบางอย่างที่มีคอเลสเตอรอลเนี่ยมันตามมาด้วยไขมันอิ่มตัวเช่นหนังใช่ไหมครับหนังเวลาไปแช่ตู้เย็นเป็นริ้วขาวๆพวกนี้เขาเรียกไขมันอิ่มตัวนะครับในสมัยก่อนก็คือมีพวกเนยเทียมนะครับซึ่งอาจจะมี trans fat แต่ปัจจุบันเนี่ย trans fat เนี่ยลองไปส่งตรวจก็ได้ครับมีน้อยมากเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีความกังวลในความผิดทางกฎหมายดังนั้น trans fat หรือเนยขาวต่างๆพวกนี้ได้มีการเปลี่ยนรูปไปแล้วได้มีการใช้น้ำมันพืชเข้ามาเป็นการผลิตน้ำมันพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยได้มีปัญหานะครับอย่างพวกผลิตภัณฑ์เช่นของทอดของมันใช่ไหมครับพวกนี้ครับก็จะเป็นส่วนประกอบของน้ำไขมันอิ่มตัวซึ่งในระยะหลังพบว่าไขมันอิ่มตัวต่างหากที่เป็นตัวที่ทำให้เพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในเลือดที่สูงได้นะครับข้อที่2ก็คือว่าคุณตัดไขมันทั้งหมดนะครับในบางคนมีตั้งแต่ตัดไขมันไม่กินไขมันเลยหันไปกินอะไรครับ กินของหวานกินชานมกินน้ำหวานกินอย่างอื่นใช่ไหมครับการไม่กินเลยเนี่ยร่างกายมนุษย์เรามีอาหารอยู่3หมวดก็คือ carbo โปร fat คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันพอตัดไขมันปุ๊บเนี่ยนะครับร่างกายก็จะขาดสิ่งที่ตามมาไขมันเช่นวิตามินนะครับที่มันละลายในไขมันเช่น A D E K ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำจากการขาดวิตามินดีด้วยเหมือนกันเห็นไหมครับมันมีผลพวงของมันนะครับเพราะฉะนั้นการตัด fat ไปเลยเนี่ยก็จะมีปัญหาในขณะเดียวกันบางคนเข้าใจนะครับว่าให้กิน fat ที่ดีมากๆก็คือกินไขมันดีปรากฏว่าอย่าลืมนะครับว่าในไขมันดีอาหารชนิดนั้นๆในไขมันดีนะครับก็มีไขมันไม่ดีแทรกมาด้วยนะครับดังนั้นในบางคนเนี่ยเปลี่ยนไปกินไขมันดีเช่นอันนี้ดีเลยก็เลยทานปริมาณมากๆก็เกิดปัญหา over consumption ของไขมันดีซึ่งในบางคนเนี่ยมันก็พ่วงมาด้วยไขมันไม่ดีแทรกมาด้วยก็เลยกลายเป็นว่ากินไขมันดีแล้วทำให้ไขมันในเลือดสูงไปด้วยคล้ายๆแบบนั้นนะครับฉะนั้นกินให้เดินสายกลางนะครับข้อที่3เนี่ย เราทานไฟเบอร์หรือกากใยไม่เพียงพอนะครับเคล็ดลับสำคัญของกากใยพวกนี้มีทั้งกากใยที่ย่อยไม่ค่อยได้แล้วก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับช่วยขัดสีช่วยลดการดูดซึมของสารอาหารต่างๆไม่ให้ดูดซึมมากจนเกินไปดังนั้นการทานกากใยไม่ว่าจะมาจากพืชผักผลไม้ที่ไม่ได้หวานมากนักนะครับในปริมาณที่เหมาะสมนะครับหรือทานโปรหรือพรีไบโอติกนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายมากมายเพียงแต่ว่าสำหรับผมเองก็ยังไม่ได้มีอะไรในใจที่ชัดเจนเพราะว่าร่างกายจะมีสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่การกินพรีหรือโปรไบโอติกเท่านั้นคงจะต้องด้วยองค์ประกอบอื่นๆตามมานะครับแต่อย่างน้อยการทานไฟเบอร์ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับก็จะช่วยเป็นอีกกลไกหนึ่งในการลดการดูดซึมของไขมันไม่ดีได้นะครับข้อที่4นะครับคือการ skip ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ มีตั้งแต่การไม่ออกกำลังกายแล้วก็มีการออกกำลังกายมากๆแบบทั้งปั่นจักรยานทั้งวิ่งทั้งว่ายน้ำนะครับแต่ในบางคนนะครับพอเราถามด้วยคำถามตรงนี้ครับจากแฟนคลับทั้งหมดเราถามเขาว่า หากคุณมีคอเลสเตอรอลในเลือดที่ผิดปกติหรือว่าทานยาลดคอเลสเตอรอลในเลือดก็คือว่าใช้ยาอยู่นั่นเองนะครับคุณคิดว่าสาเหตุหลักๆคืออะไรถ้าเกิดเราให้เขาเลือกว่าสาเหตุไหนสำคัญที่สุดเจ็บบอกเลยว่ากินผิดไม่ได้คุมอาหารก็คือคุมอย่างไม่ถูกวิธีนะครับแต่ 21% บอกว่าขาดการออกกำลังกาย 6% บอกว่าพันธุกรรมที่พ่อแม่ให้มานะครับ 5% บอกว่าไม่ทราบสาเหตุนะครับงั้นต้องตีประเด็นตามความเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่คอเลสเตอรอลสูงเนี่ยบางครั้งไม่ได้เกิดจากการขาดการออกกำลังกายความหมายคือว่าถ้าคุณไปออกกำลังกายมันก็ยื้อได้ในระดับหนึ่งแต่คอเลสเตอรอลมันก็จะไม่ได้ลงตามเป้าเพราะปัญหามันอาจจะเกิดจากการควบคุมอาหารดังนั้นวันนี้ตั้งสติดีๆนะครับพิจารณาดีๆว่าปัญหาที่แท้จริงของคุณคืออะไรแก้ให้ตรงปัญหาส่วนการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้มีปัญหานะครับเพียงแต่ว่าในบางคนเนี่ยออกกำลังกายมากๆแต่ก็ยังกินเหมือนเดิมคอเลสเตอรอลก็ไม่มีทางลงหรอกครับเพราะว่ามันก็ยังมาจากการกินอยู่วันยังค่ำนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการออกกำลังกายที่ดีในการที่จะให้มันได้ผลไม่ใช่เรื่องของคอเลสเตอรอลเนาะในเรื่องของเบาหวานไตรกลีเซอไรด์มากกว่ามันจะดีต่อ ในกรณีที่คุณสามารถลดน้ำหนักได้ 5-10% บาง paper บอกว่า 7% จากน้ำหนักตั้งต้นอันนี้จะเป็นการลดน้ำตาลลดความอ้วนแล้วก็อาจจะลดไขมันพอกตับได้แต่กรณีนี้จะลดไขมันในเลือดได้ไม่ค่อยดีนะครับยกเว้นในกรณีไตรกลีเซอไรด์ซึ่งไตรกลีเซอไรด์มักจะลงตามน้ำหนักไปด้วยนะครับส่วนกรณีที่5ครับก็อย่าทานเครื่องดื่มค็อกเทลมากนะครับแอลกอฮอล์มากเพราะบางคนบอกว่าตอบแทนตัวเองที่ออกกำลังกายแล้วควบคุมอาหารแล้วก็เลยทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้ก็จะส่งผลทำให้เกิดปัญหาว่าถ้าทานมากเกินไปนะครับแทนที่ HDL จะขึ้นไขมันดีจะขึ้นก็กลับจะแย่ลงนะครับเพราะมันก็มีสิ่งที่ไปทำร้ายร่างกายอีกเหมือนกันนะครับข้อที่6นะครับการได้ทานโปรตีนไม่เพียงพอนะครับการทานโปรตีนที่น้อยบางคนกลัวว่าจะส่งผลต่อโรคไตก็เลยทานโปรตีนน้อย ซ้ำร้ายก็เลยกลายเป็นว่าเขาทานโปรตีนน้อย กล้ามเนื้อต่างๆก็สลายไปนะครับก็หันไปทานกลุ่มแป้ง กลุ่มไขมัน ก็จะทำให้ไขมันผิดปกติได้ ดังนั้นการที่มองตัวเองว่าวันนี้ตัวเองต้องใช้โปรตีนเท่าไหร่นะครับแนะนำเบื้องต้นง่ายๆ ก็คือทานโปรตีนมากขึ้น เช่นการเริ่มทานโปรตีนในช่วงเช้านะครับ เช่นอาจจะคนไทยก็เป็นไข่ลวก2ฟองนะครับ แล้วก็เป็นกาแฟดำนะครับ หรือบางคนก็อาจจะอยากใส่ครีมนิดหน่อยให้มันมีความกระชุ่มกระชวย อันนี้ก็จะเป็นเมนูเช้าของการเริ่มวันใหม่ที่ง่ายและสะดวก แล้วก็มี สารอาหารที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายก็ไปลองทำดูนะครับ และสุดท้ายครับก็คือว่าคุณยังสูบบุหรี่อยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะควบคุมอาหารแล้ว แต่คุณก็ยังทำในสิ่งที่สร้างอนุมูลอิสระให้กับร่างกาย แบบนี้นะครับก็อาจจะมีส่งผลต่อการสร้างคอเลสเตอรอลทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดที่สูงได้ในทางอ้อมเหมือนกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้หมอนัทนะครับแค่คุณกด subscribe ใต้คลิปนี้นะครับอันนั้นคือกำลังใจในการทำคลิปที่สำคัญของหมอนัทโภชนาการ ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ